สวัสดีครับวันนี้พ่อสาบ family นะครับพาเด็กๆมา เล่นน้ำตก อันนี้คือทางลงค่อยๆเดินกันนะครับ อยู่ในธรรมชาติเลยครับ อันนี้ชื่อน้ำตกอะไรครับเด็กๆเฮ้ยไม่ใช่เอราวัณน้ำตกอะไรน้องเนย
ไม่รู้
น้ำตกกระอาง
น้ำตกกระอาง
น้ำตกกระอางตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ
ค่ะ
ตำบลศรีกระอาง ข้างบนจะมีพระนะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาติ ใครที่มาเที่ยวผานางดำมากางเต็นท์จุดผานางดำ หรือมาจุดกางเต็นท์ เขาหัวหมวกเขาหัวหมวกก็จะเปรียบเสมือนเขาคิชฌกูฏ จะเป็นหินตั้งอยู่บนหน้าผา เป็นแรงโน้มถ่วงของอย่างหนึ่งเป็นมะหินศักดิ์สิทธิ์ครับตั้งได้อยู่ครับเอาน้องเนยค่อยๆเดินไปครับ อันนี้เป็นทางลงเขาเพิ่งทำทางนะแต่ถ้าเกิด ขี่เข้าไปข้างในก็จะมี ที่เล่นน้ำอยู่อันนี้เป็นน้ำตกกระอางสีกระอางครับ ก็ธรรมชาติน้ำเพิ่งจะมาเพราะว่าฝนเพิ่งจะตกนะครับ ก็เดินอยู่เดินหลายขั้นอยู่ครับ ไอพี่ๆไม่รอน้องแล้วน้องรอด้วยบอกสิ พี่เนมรอด้วย วันนี้กว่าจะได้มาก็4 โมงเย็นนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ก็ลงไว้อย่างนะครับเดี๋ยวเผื่อจะมีคนดูไว้เป็นแนวศึกษาการเที่ยวเล่นน้ำครับ แต่วันนี้ก็พอมีน้ำนะเดี๋ยวผมจะพามาดู สำหรับท่านที่ไม่เคยมาครับ ครับ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นดิ ไปเดินไปเรื่อยก่อน ไปนั่งตรงหินก็ได้สวยดี เพราะว่าเราไม่ ต้องนั่งแค่หรอก แต่เรากลับแล้วนี่มัน5 โมงแล้วมาน้ำตก5 โมงมีที่ไหนกันครับ เอาค่อยๆน้องเนยหนูค่อยๆลูก ก็เป็นน้ำตกก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็พอมีคนฝั่งนู้นเป็นที่กางเต็นท์นะสวนใครวะ ฝั่งนู้นนะครับ ก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ก็พอมีคนมาเล่นอยู่นะ ก็เป็นน้ำตกในแนวธรรมชาติเอาน้องเนยค่อยๆเดินไปลูกเอาหินละ หินไหลละ
ตอนที่วันเป้า ไม่ได้เอาจับปลาไม่ได้แล้วแหละพี่พลอยอยู่
น้ำพูนพ่อ
ไปนั่งข้างบนไหม
นี่ไงนี่ไง
ตรงนี้มันลึกไหมลูก
ไม่รู้เคยมาแล้วจะไปตักปลา
เดี๋ยวพ่อวางตรงนี้ก่อนนะ
เออขอวางด้วย
โอเค อุ้ย เอาวางก่อน ดูตังค์ด้วยตังค์อยู่ในแก้วน้องเนยอย่าเพิ่งลงนะลูก ก็เดี๋ยวผมดู โดยรวมก็น่าเล่นอยู่ครับวันนี้น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่เพราะว่าฝนมันเพิ่งจะตกครับ ฝากด้วยครับช่องพ่อสา family ครับ ผมก็พูดไปเรื่อยผมไม่ตัดต่อด้วย ผมเอาสดๆอ่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสวนใครวะ เป็นที่กางเต็นท์ธรรมชาติ นี่ครับ ก็เนี่ยแหละน้ำตกกระอาง จะมีม่านน้ำ แล้วก็จะมีน้ำย้อย เพื่อความสวยงาม ครับ ท่านใดจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับ น้ำตกศรีกะอางแคมป์ครับ น้ำตกศรีกะอางครับ มีจุดกลางเต็นท์ ผ่อนคลายใกล้กรุงครับ ธรรมชาติครับ สวัสดีครับ